คำว่าจิ๋มยังไม่รู้เลยจะพิมพ์ลง YouTube ได้หรือเปล่า
เออคำว่าจิ๋มพูดได้ไหมอะจิ๋ม
ได้มึง
จิ๋มพูดได้ ก็น่าจะพูดได้
มันชื่อจิ๋มก็ทำยูทูบเบอร์ไม่ได้ดิ
เอจิ๋ม
ชื่อจิ๋มนำยูทูบเบอร์
เออ
ทำได้มันมีเพลงชื่อจูบจิ๋มที่ริมบึงมึงไป search เพลงลูกทุ่ง
โอเคเราลงได้
อะไรอีกแหละ
อี พี นี้ใช้ชื่อว่าอะไรนุ่ม
จิ๋มจับจ่าย
จิ๋มจับจ่าย
หรือจับจิ๋มจ่าย
หรือจะจ่าย
จ่าย
เพราะว่าต้องจับจิ๋มก็ได้
จับ ได้หมดเอ้ยฉันชอบนะสามจอคล้ายๆสามปอแต่นี้เป็นสามจอ
ทะลือสะเดทะเลสะดือขอนำเสนอตอนจิ๋มจับจ่าย ดอกจันดอกจันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องด้วยเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นความคิดเห็นของพวกเรา เพื่อการแลกเปลี่ยนทางความคิดขณะเดียวกันคุณผู้ฟังก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือติชมกับพวกเราได้นะคะขอบคุณค่ะ จากพวกเราทะลือสะเดทะเลสะดือ
ผ้าอนามัยอ่ะ
กูโยน
มันมา
พูดกันเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบกูว่ามันเป็นเรื่องที่ชัดก็เป็นแทบจะเป็นสินค้าแบบมันคือสินค้าหลีกเลี่ยงไม่ได้
ซึ่งจริงๆเพื่อนกูอะที่เรียนพวกเครื่องสำอางมา ก็บอกว่าผ้าอนามัยอะจัดเป็นเครื่องสำอางตั้งแต่แรกๆแล้ว ไม่ได้แบบเพิ่งมาจัดเป็นตอนนี้นะ
อืม
แต่ว่า กับประเด็นที่มันขึ้นภาษีเพิ่มอะ เออ อันเนี้ยคือมันเพิ่งมี
จริงๆมันไม่ควรมีภาษีตั้งแต่แรกแล้วปะมันเป็นของจำเป็นอ่ะเออ
อืม อืม
ห้ามเลือดไม่ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเลือดก็ต้องออก
อืม
ทุกเดือนเออ จริงๆมันมีแบบมีบางประเทศอะที่แบบว่าแจกผ้าอนามัยฟรีแล้วนะ
เออ
อืม
อืมอืม
ผู้หญิงต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเงินค่าผ้าอนามัยเลยเพราะว่ามันไม่ผิดที่จะต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วต้องเสียตังค์เพิ่มอะเข้าใจใช่ปะ
อืมอืมเราเคยได้ยินว่าบางประเทศนี่คือมีแบบถ้าในสถานศึกษาหรือสถานพยาบาลอ่ะมันจะอยู่ในห้องน้ำแล้วก็คือฟรีแบบ อยู่หยิบได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม หนังสารคดีของอินเดียเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องผ้าอนามัยแต่แบบเป็นหนังที่กูชอบมากที่สุดแล้วมันพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเขาอะ
อ่า
culture เขากับ การ การทีตผู้หญิงแล้วแล้วคือมันไม่ดีอยู่แล้วอะมึงที่แบบชายเป็นใหญ่แล้วยิ่งช่วงผู้หญิงเป็นประจำเดือนอะมึงคือเป็นเมนต้องแบบเดินหนีออกไปไกลๆเพื่อเปลี่ยนผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผ้าอนามัยคืออะไรผู้ชายก็ไม่รู้จักแล้วพอเด็ก
อืม
เป็นเมนอะมึงวัยรุ่นน่ะเขาไม่สามารถบอกอาจารย์ได้ว่าเป็นเมนถึงขอลา ต้องพูดว่าแบบเป็นไข้ป่วย
อืม อืม
แล้วหนังอ่ะก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนผู้ชายว่ารู้ไหมทำไมวันนี้เพื่อนถึงแบบลาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายบอกก็เขาป่วยเขาป่วยอย่างเงี้ยทุกเดือนเออมันยังมันยังมีวัฒนธรรมที่แม่งเข้าไม่ถึงแม้แต่ผ้าอนามัยมันเป็นมันเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มหนึ่งที่มารวมตัวกัน ทำผ้าอนามัยอ่ะมึงเพราะว่าเอ่อเห็นความสำคัญของผ้าอนามัยอ่ะเออแล้วก็พยายามจะทำให้เรื่องเนี้ยเรื่องผ้าอนามัยกับประจำเดือนเนี่ยเป็นเรื่องปกติในสังคมให้ได้มึงมันเลวร้ายมากมันหดหู่มากกับการที่แบบทำไมอ่ะมึงเป็นเมนอ่ะพูดมาเลยว่าเป็นประจำเดือนอ่ะพูดไม่
อืม อืม
ก็ยังพูดไม่ได้อ่ะมึงแล้วก็โดนแบบเป็นที่รังเกียจอ่ะแบบมีเลือดติดผ้าถุงหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอินเดียที่จนก็คือจนจริงๆมึง
อืมอืมอืม
ซื้อผ้าอนามัยไม่ได้เลยอ่ะต้องเอาผ้าถุง ที่ใช้แล้วอ่ะมาห่อแล้วเขาไม่แล้วมันไม่มีการเขาเรียกว่าอะไร educate กันอ่ะมึงผ้าที่เปื้อนเลือดก็ต้องทิ้งอย่างเดียว
อืม
มันแย่จริงๆคือแบบทำไมว่ามึงเป็นผู้หญิงอ่ะ มันต้องเป็นเมนอ่ะเออทำไมถึงไม่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นเป็นสิ่งปกติเหมือนการที่แบบมีเลือดออกทุกเดือนอ่ะเออทำไมถึงต้องเออมึงมันหดหู่มากให้ทำให้ได้เห็นอีกโลกนึงว่าเราก็มีความหนักหนาของเราในการที่แบบ ผ้าอนามัยยังต้องซื้อแต่เราก็ยังแบบมีความอิสระเสรีภาพในการพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีอีกมุมนึงในโลกที่พูดออกมายังไม่ได้เลยมันคือเรื่องธรรมชาติสำหรับกูอืมอืม
แต่การเป็นเมนของผู้หญิงในประเทศไทยอ่ะมันก็ยังเป็นเรื่องที่ น่ารังเกียจบอกไม่ได้เหมือนเป็นเรื่องที่ต้องละไว้ต้องต้องใช้คำอื่นในการพูดแทนอะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ
อืม อืม
บางทีเราไม่สามารถเรียกผ้าอนามัยเพราะว่าผ้าอนามัยได้อ่ะเราเรียกว่าขนมปังอ่ะ
อืม
อืม
เออหรือว่าเวลาใช่ตอนเด็กๆเออเราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเหนียมอาย
อืมตอนเด็กๆหนึ่งพวกมึงหมดค่าผ้าอนามัยกันเท่าไหร่
เยอะมากเพราะว่า
เยอะอีดอก
สมัยนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อฟังก์ชันเยอะด้วยนะบางนิดบางหน่อยบางนู่นโอ้
เยอะ
สนุกมาก
แบบเย็น
เย็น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 
แบบแตงกวาแตงกวาก็จะแพงกว่าแบบยาวก็จะแพงกว่าซึ่งกูอะชอบแบบแตงกวามากอีดอกก็คือใส่ทีชาวบ้านรู้หมดเลยว่ากูเป็นเมนอะมึงมันแบบ
อืม มึง มึงแตงกวากลิ่นแบบกลิ่นทะลุอ่ะกูบอกเลยกูรู้เลยว่าอีนี่ใส่แตงกวา
มันแบบ มันอย่างยิ่งจริงมึงแล้วแบบกูเลยแบบเวลามันเย็นแล้วกูรู้สึกสดชื่นตามนะที่ไม่รู้เลยว่าแบบ มันสดชื่นจริงหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคือ
เออ
กูกูแค่รู้สึกว่าแบบมันเสียเงินเยอะไหมมันก็เสียเงินเยอะแล้วมันก็มีแบบ
อืม
คือความ detail ของผู้หญิงอ่ะบางทีมันก็จะมีแบบแบบเล็กก่อนที่เขาจะเรียกว่าอะไรแผ่นอนามัยที่ไม่ใช่ผ้าอนามัยอ่ะก็คือใส่
อ่ะอ่ะ
อืม
ก่อนและหลังเป็นเมนเพราะว่าถ้าเราใส่ผ้าอนามัยแบบช่วงที่เมนมันใกล้หมดแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็รู้สึกว่าเปลืองอ่ะไอ้เหี้ยก็คือมันแบบมันจะใกล้หมดแล้วแล้ว
อืม
อืม
ยิ่งแผ่นใหญ่มันก็จะอับชื้นเยอะกว่าเออแผ่นเล็กอะไรประมาณเนี้ยมันก็ยิ่งต้องเพิ่มคอสในการแบบใช้ชีวิตเข้าไปอีกต่างๆนานาแต่ทีเนี้ยมันก็มีนวัตกรรมใหม่ขึ้นไปอีกในหลายๆแบบทั้งแบบแบบสอดแบบถ้วยอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมากมายแต่ทีเนี้ย
อืม อืม อืม
แบบสอดอ่ะอ่ะอย่างอย่างอย่างกูเคยใช้อย่างกูเคยใช้กูก็จะรู้สึกว่า มันดีกว่ามันดีกว่าตรงที่เอ่อมันไม่รู้สึกว่ามึงใส่อะไรเลยอ่ะ
อืม
อ่า
แบบ
อืม
มึงจะรู้สึกว่า ไม่มีอะไรอยู่ที่มึงเลย มันหายไปแล้ว มันหลุดเข้าไปแล้ว มัน
จริง
มันหายจริงๆ แล้วมึงจะรู้สึกสบายตัวต่างๆนะ คือกูใช้เพราะกูดำน้ำ กูว่ายน้ำต่างๆใช่ไหม
เออ
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันแบบว่า พอมันรู้สึกสบายตัว แล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กูว่ามันน่าจะลดความอับชื้นได้ระดับหนึ่งในแง่ของในแง่ของอ่าภายนอกนะ
อืม
คือภายนอกเวลาเราใส่อ่ะ มันก็จะมีความแบบ มันอยู่ตรงเดี๋ยวมันอยู่ตรงตูด มันอยู่ตรงขา มันจะแบบหนีบทุกอย่าง คือมันก็จะมีความแบบ เออ มีเหงื่อ มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่พอผ้าอนามัยแบบสอดมันเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ มึงเข้าใจไหม ข้างนอกมันก็ไม่มีอะไรแล้ว มันก็โฟลว์อ่ะ
อืม
เออ ซึ่งมันก็เสือกแพงกว่า แล้วล่าสุดก็เสือกเก็บภาษีเยอะขึ้น ทีเนี้ยกูก็เลยสงสัยว่าแค่สิทธิ์ที่กูจะมีสุขภาพที่ดีกว่า มีความอนามัยมากกว่า กูยังมีไม่ได้เลยหรอ หรือต้องมีในราคาที่แพงมากๆเลยหรอ เพราะอะไร
อืม
สิทธิ์ที่เราแค่จะมีสุขภาพที่ดีและสุขภาพที่ดีอ่ะ มันยากนักหรอ มึงเข้าใจไหมคือมันเป็นความโกรธส่วนตัวว่าแบบเออ
อืมอืม
กูก็ไม่ได้อยากให้มันมีเลือดไหลออกทุกเดือนหรอก แต่มันมีไง
อืม
เออ แล้วให้กูทำยังไง กูก็เลยแบบ no idea มากกับกฎหมายนี้ คนที่ออกก็คือเป็นผู้ชาย
เดทปัจจุบันก็คืออีการเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบสอดเนี่ยถูกปัดตกไปแล้วด้วยกระบวนการการด่าของทุกคนทำให้มันโดนปัดตก
อืม
ใช่
เออก็
อืม
ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เหมือนเดิมค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสินค้าฟุ่มเฟือยอยู่ในสินค้าจำเป็นแหมตอนข่าวออกมานี่โอ้โห
ไม่ฟุ่มเฟือยสิ
<laughs>
กูไม่ได้แบบว่าอยู่ๆอยากจะได้ก็ซื้อมา โอ๊ยน่าใส่จังแล้วก็ซื้อมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สินค้าแบบนั้นไงมึง
ปัจจุบันเนี่ยก็มีการออกมาบอกแล้วว่าอ่ะไม่มีการเก็บคือเรื่องนี้จริงๆว่าเรื่องนี้พอมันถูกเอากลับมาพูดแล้วก็เห็นว่าประเด็นเอ่อผู้ชายส่วนใหญ่ก็มีความคิดที่โดน develop แล้วเยอะนะที่เขาแบบว่าเออก็เห็นใจผู้
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีการช่วยคิดช่วยกันด่าเออออกมาลุมด่า
อืม
หลายคนคอเอาท์
ใช่
ผู้ชายหลายคนคอเอาท์นะเออ
ใช่ เออใดๆก็คือนั่นแหละมันก็เป็นอีกหนึ่งเป็นเรื่องจิ๋มจ่ายแล้วกันว่าแบบจิ๋มจำเป็นจริงๆที่จะต้องจ่ายมันต้องมีการเอาออกมาพูดให้เป็นเรื่องปกติกูอยากให้รู้สึกว่าจิ๋มเลือดออกเป็นเรื่องปกติเหมือนว่าอุ๊ยเดินไปแล้วมีดมือเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเราคิดว่าถ้าทำให้มันเป็นปกติคนก็จะเริ่ม
อืมอืม
แบบน้องอะไรว่าโอเคสิ่งหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากเคยมีคนพูดว่าอยากให้มีประเด็นเรื่องการลางานหรือลาป่วยในหัวข้อของเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผู้หญิงที่ปวดประจำเดือนนะ
อืม อืม
เออ
ผู้หญิงที่ปวดท้องจะตายจริงๆมึง
อืม
มันปวดแบบ
แบบต้องกินพอนสแตนพอนสแตนเป็นแบบยารัก
ปากอะ
จะสิ้น
ยาแก้ปวดที่แรงมากอ่ะ
ใช่ อย่างกูอ่ะ กูกินพอนสแตนไม่อยู่แล้ว แบบไม่ได้แล้วตอนเนี้ย คือกินก็ช่วยได้นิดหน่อย
อืม
แต่ว่าต้องต้องประคบร้อนไปด้วยภายในตัว
อืม
คือถ้าสมมติว่า
โอ้โห
ถ้าสมมติอย่างออกกองเงี้ยจะซื้อแผ่นแปะร้อนมามันจะอยู่ได้นานประมาณสิบสองชั่วโมงหรืออาจจะนานกว่าแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ออกไปไหนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าอยากใช้กระเป๋าน้ำร้อนมากกว่าเพราะว่ามันมันร้อนกว่ามันร้อนกว่ามากแล้วมันก็ช่วยเรื่องการไหลเวียนได้ดีกว่ากูเป็นหนึ่งคนที่ทำงานแล้วก็ถือกระเป๋าน้ำร้อนทำงานไปด้วยถามว่ามัน มันควรเป็นแคมเปญขนาดนั้นไหมมันก็ควรเป็นแคมเปญได้ในลักษณะที่ว่าลักษณะงานที่มันตายตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าอย่างกูอ่ะมันก็เข้าใจได้มันยืดหยุ่นมาแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะต้องแก้กับการที่เราต้องหาวิธีเอง
อืม
หรือเปล่าในการแบบว่าทำให้เพราะเรารู้ว่าร่างกายเรามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็เรารู้ว่า
อืม
อืม
nature งานเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราต้องพยายามจูนให้ได้อะว่าแบบ
อืม
อืม
เออก็เราเป็นเงี้ยแต่เราก็ต้องยังทำงานได้แต่ด้วยวิธีไหนล่ะแบบไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันเบาลงแต่กูอ่ะเห็นด้วยกับแคมเปญที่ว่ามันสามารถลางานได้ในงานที่มี
อืมอืม
nature อื่นอย่างเช่นแบบว่า
อ่ะ
อืม
สามารถทำที่บ้านได้สามารถอย่างงู้นอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันควรจะ
อ่ะ
อืม
เป็นอย่างนั้นเพราะว่าร่างกายแต่ละคนมัน อธิบายไม่ถูกเลยจริงๆมันแบบ
อืม
ร้อยพ่อพันแม่แล้วหลายแบบมากมากๆอย่างเงี้ยมันไม่สามารถ specific ได้ว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนยังไงเออแต่ก็รู้สึกว่ามัน
อืมอืม
มันควรจะต้องมีเรื่องที่แบบตระหนักถึงตรงนี้ได้บ้างอ่ะเออในแง่
อืมอืม
อืม
สังคมนี้อ่ะนะ
อืมใช่
กูว่ามันก็เหมือนไม่สบายปกติหนึ่งอย่างนะถ้าสมมุติว่าปวดท้องอ่ะมันเพราะว่าไม่สบายก็ไม่สามารถทำงานได้ปวดท้องก็ไม่สามารถทำงานได้เหมือนกัน
อืม
ก็จริงอย่างที่ขินว่าคือมันไม่ต้องเป็นแบบ Nation Day วันหยุดแบบสำหรับ หรือเพิ่มเข้าไปเป็นว่าใครเป็นเมนสามารถหยุดได้คือมันมันจริงๆมันไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้แต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ
อืม
มากกว่าอย่างเช่นสมมติเราเป็นบอสเรามีลูกน้องที่แบบเออพี่วันนี้ขอหยุดหรือขอลางานเพราะเป็นอย่างเงี้ยก็แบบเออได้เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยอย่างอย่างเช่นที่ทำงานเก่าเราอ่ะก็จะมีลงคือที่ทำงานเก่าเรามันองค์กรใหญ่ใช่ไหมเขาก็จะมีห้องแบบโรงพยาบาลเงี้ยคือถ้า พนักงานคนไหนที่แบบปวดท้องเมนคือเขาก็ไปนอนได้เลยเว้ยแบบเหมือน stop งาน
อืม
pause งานแล้วไปนอนดีขึ้นค่อยกลับมาทำงานคืออันนี้ก็ได้เหมือนแบบเพราะมันเป็นเรื่องความเข้าใจมากกว่าอะไรเงี้ยเออพอมันเข้าใจแล้วว่ามันแบบ
อืมอืม
มันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องนึงกับอีกแค่จิ่มเลือดออกแล้วก็พูดกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ในชีวิตหนึ่งเราเป็นเมนสี่ร้อยแปดสิบครั้ง
อืมอืม
อันนี้คือเฉลี่ยแบบโง่ๆทุ่นๆเลยนะ
แล้วแล้วรอบหนึ่งใช้เงินเท่าไหร่
เออรอบหนึ่งมึงใช้เงินเท่าไหร่กัน
กูปั๊มกูกักไว้เลยสองร้อย เพราะกูซื้อแบบ
กูมากกว่านั้น
full option กูเป็นประมาณสามวันที่เป็นแบบ Day night day night นะ
อืมอืม
เออแต่ว่าหลังจากสามวันไปแล้วกูเป็นแค่ day นิดเดียวก็เลยแบบกูค่อนข้างประหยัด แบบเออค่อนข้างเสียน้อยกูเห็นบางคนบอกเป็นเจ็ดวันเต็มเงี้ยกูไม่เคย
อ่ะ กูเจ็ดวันเต็มเจ็ดวันเลยแล้วกูอ่ะไม่ได้ซื้อแค่ผ้าอนามัยอ่ะผ้าอนามัยกูให้แบบเต็มที่สมมุติเจ็ดเจ็ดวันนะกูให้อ่ะประมาณแบบ
อืม
สองร้อยอ่ะถูกๆเลยสองร้อย
อืม
รวมค่ายารวมค่าแผ่นแปะกูเข้าไปอีกอ่ะมึงต่อเดือนกูแบบอ่ะให้ประมาณสามร้อย แม็กซ์สุดคืออ่ะสี่ร้อยประมาณเนี้ยสมมุติว่าเอาต่ำสุดสามร้อย
อืม
สามร้อยคูณเข้าไปสี่ร้อยแปดสิบอ่ะ
อืมอืม
เราเสียเงินไปเท่าไหร่ในชีวิตแบบคร่าวๆอ่ะ แสนกว่าบาทกับผีที่เลือดออกแล้วไม่มีใครช่วยอะไรเราเลย
<gasps>
เออ
เราจะเพิ่มภาษีให้กูด้วยตอนแรกอ่ะมึงคิดเอานี่คือถ้วนแบบเลขถ้วนเลยนะไม่รวมบางเดือนที่แบบ
ใช่ เออเออ
นี่คือน้อยแล้วนะเนี่ยสามร้อยคือ
อืม
ดอกจริง
น้อยมาก
มากเนอะ
ไม่รวมบางเดือนที่แบบอาจจะต้องไปหาหมอหรืออะไรถึงขั้นนั้นนะที่ปวดแบบปวดมากหรือว่าจะต้องหยุดงานเพื่อ
อืมอืม
without pay ยังไม่รวมค่าเสียหายตรงนั้นที่เป็นตัวแบบแปรผกผันต่างๆนะมึง
อืม
อืมอืม
เราเสียเงินกันไปแสนกว่าๆเพื่อที่เลือดออกแล้วยังต้องโดนคนพูดถึงแบบไม่ปกติบางที่ก็โดนรังเกียจถูกมองว่าแบบ อะไรของมึงเนี่ยหรืออะไรต่างๆนานามัน
อืมอืม
จริงๆมันตีความมาเป็นตัวเลขไม่ได้เรื่องความรู้สึกอะแต่แค่เอาที่มันเป็นตัวเลขอะยังรู้สึกว่าเยอะเลยเออนี่คือจิ๋มที่ผู้หญิงต้องจ่ายอะ มันก็หนักหนาอยู่นะมึงเงินแสนกว่าบาทแต่โอเคเฉลี่ยแล้วในแต่นับเป็นแบบแต่ละปีที่ได้เงินมามันก็อาจจะพอถัวได้แต่ถ้ามามองเป็นภาพรวมๆมันก็เป็นตัวเลขที่
อืม
รู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะต้องจ่ายหรอในขณะที่แบบกูเลือกเพศในการเกิดไม่ได้อะ
ใช่เพราะมีจิ๋มเลยมีตรงนี้เพิ่มด้วย
งอกมาอ
นมีนมนมเห็นไม่ได้เลยหัวนมคือมันแบบ
ก
ดึงดูดสายตา
เออ
จะบอกว่าที่เราพูดเรื่องนี้เพราะว่าคอร์สที่มันงอกเพิ่มมาอีกก็คือเสื้อชั้นในเพราะ
อืม
แพง
ว่าเสื้อชั้นในที่เอาอีกแล้วนะคะที่เหมาะสมกับรูปทรงนมของพวกกูหรือว่าเหมาะกับ
ใช่
สรีระ
ผู้หญิงในแต่ละคนอะไรเงี้ยมันก็ take cost แรงอยู่พอสมควรตัวนึงอ่ะแพงนะมึงตัวนึงอ่ะกูซื้อทีนึงกูใช้แบบหลายปีมากเพราะว่ามันแพงตัวที่
เอง
ใช่
มันดีๆอ่ะนะไม่ไม่ได้รวมแบบเอ้ยถามว่าตัวละยี่สิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบมันมีไหมมันก็มีมึงแต่ก็
อืม
กลับไปที่เรื่องเดิมว่าการที่กูแค่จะแบบเข้าถึงสิ่งที่ดีแล้วทำให้สุขภาพกูดีมันต้อง take cost เยอะขนาดนี้เลยหรอเออ
อืม
อืม
มันก็กลับไปจุดนั้นอีกอยู่ดีเพราะว่าใครๆก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองฉะนั้นมันก็เลยต้อง
เออ
take cost แบบแรงมากกว่าเดิมเพราะตัวหนึ่งอะแพงแพงมากมันเคยมีมันเคยมีประเด็นอยู่ใน Twitter อยู่ครั้งหนึ่งเมื่อน่าจะสองสามปีก่อนว่าแบบเสื้อในตัวหนึ่งแพงมาก
แพงมาก
แพงมากๆนะเออแล้วก็งงว่าทำไมเราแบบ
อืม
ต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ผู้ชายก็ไม่เห็นใส่เลยแต่ถ้าถามกูว่าแบบ
อืม
ประเด็นที่แบบว่าอยากให้ยกเลิกการใส่บราไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมกูก็ไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้นเพราะกูก็รู้สึกว่าการใส่บราก็มีประโยชน์ในแง่ที่ ถ้ามึงยังยังชอบสรีระความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามึงอยากให้มันมีทรงหรือว่าใส่ชุดได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยบราก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ดีฉะนั้นกูก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ได้ถึงขนาดต่อต้านหรือว่าเห็นด้วย
อืม อือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับประเด็นนี้ว่าเออโนบาดีที่สุดหรือว่าคุณ
อืม อืม
อืม
จำเป็นต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเท่านั้นเองแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แต่ละคนที่เขาจะเลือกใช้เออ
อืมอืมอืม
ก็ต้องเริ่มมาก่อนว่าอันนี้เราก็ไปแบบไปหาอ่านนะเนาะว่าการที่มันเกิดยกทรงเสื้อในขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากการที่แบบมาเป็น option เสริมให้กับสรีระผู้หญิงอ่ะมีนมเราก็ไม่ต้องการให้นมเราหย่อนคล้อยเพื่อความสวยงามสตรีด้วยอย่างเงี้ยตอนแรกมันมันมาก่อนความเรียบร้อยเลยนะมันเป็นเรื่องของความสวยงามเลยนะไม่ให้นมหย่อนเขาก็สร้างขึ้นมาไว้แรงนั้นจากนั้นก็เริ่มมีแบบวิวัฒนาการอย่างเช่นมีโครงอ่ะไร้โครงมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยก็เป็น
อืม อืม อืม
option เสริมแต่คือหลักๆอ่ะมันถูกสร้างมาให้ช่วยสรีระเราเรื่องว่าแบบใส่ไม่ใส่อันไหนดีกว่าตอนเนี้ยประเด็นคือเวลาประเด็นที่ดังๆในบ้านเราพอคนเริ่มพูดเรื่องโนบาจะถูกมองว่าลามกทะลึ่งหรือแบบ
อืม
อืมอืม
อืม
อยากโชว์หรออยากอยากโชว์หัวนมหรออะไรเงี้ยทั้งที่มันอยู่ใต้เสื้อผ้าเอออะไรเงี้ยคนก็จะเริ่มออกมาพูดว่าอ้าวแล้วทำไมถึงโนบราไม่ได้ผู้ชายอย่างที่ขิมอะ
อืม
อืม
ผู้ชายยังแบบผู้ชายยังเห็นหัวนมได้เลยแถมเดินถอดเสื้อ
อืม
ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เรื่องโนบาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า กูว่าคนที่เขาจะฟรีนิปอะมึงเขาก็ นึกถึงกาลเทศะมาแล้วอะ
อืมอืม
ทุกคนเลยนะกูว่าเขาไม่ใช่แบบอีสานวันนี้ก็จะแบบหัวนมตั้งไปประชุมดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่มีอะคือ
เข้าใจเข้าใจ
กูว่าเขาอยากแสดงออกกูว่าในสังคมไทยนะ คนที่โนบา เขามีความตั้งใจที่อยากจะแสดงออกด้วยแหละ ที่อยากจะเรียกร้องด้วยแหละไม่ใช่แค่แบบ
อืมอืม
อยากแต่งตัวสบายๆแน่นอนกูว่า
อืม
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 กูเห็นด้วยกับที่นุ่มพูดเรื่อง ชุดชั้นในอ่ะกูก็กูก็มองว่าจริงๆแล้วชุดชั้นในราคาสูงอ่ะมันคือ
อืม
เราซื้อเทคโนโลยีเลยนะมึงเทคโนโลยีเกี่ยวกับสุขภาพเลยนะมึง
อืม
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 เออ แบบ ต่อให้เออซื้อแพงๆแต่อายุการใช้งานหลายปีถัวเฉลี่ยแล้วมันถูกแต่มึงความเป็นจริงคือเราซื้อตอนเราซื้อมันแพง
อืม
ถูกไหม ตอนเราซื้อมันแพงหนึ่งตัวก็แพง หลายตัวก็ไม่ต้องพูดถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบคุ้มไหมมันคุ้มแต่ความคุ้มกับความ กำลังซื้อมัน คนละเรื่องอ่ะกูว่า
ใช่ใช่
มัน
อืม
สวนทางกัน
คือถึงมันแพงแต่มันอยู่กับเรานานฉันเคยมีประสบการณ์ซื้อตั้งแต่แบบอันละห้าสิบบาทมึงในตลาดจนถึงอันแพงนะคือไอ้ตรงไอ้ไอ้อันละห้าสิบมันก็มีความอยากลองซื้อว่าแบบมันจะต่างกันตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาใส่แล้วมันต่างนะตัวเนื้อผ้าเอยความคันคะเยอ
เออ อืม อืม ต่าง
แม้กระทั่งโครงอะไรอย่างเงี้ย้
โอ
เออทุกอย่างคือมันแบบ คือเข้าใจเลยว่าทำไมแบบมันสำคัญและทำไมมันต้องจ่ายแพงแสนแพงฉันเคยไปซื้อกับแม่อะแบบว่าแค่คนละแบบคนละสี่ตัว
อืม
เกือบหมื่นอะสองคนแม่ลูกไก่แค่เสื้อในอะมึงตกใจมากตอนจ่าย
อืม
จริง
เออแต่มันอยู่กับเรานานจริงอะกูก็เคยฟรีนี้ไปเดินตลาดแล้วโดนมองโดนมองแบบจังๆเลยว่าแบบมองแบบเนี้ยมึงเป็นเรดาร์ตามอย่างเงี้ยจนตอนแรกกูไม่ได้รู้สึกว่ากูอายแต่จนกูต้องรู้สึกแบบกูต้องทำอย่างเงี้ย ทั้งๆที่มันก็แบบ
เออเออ
มันจะมีคนนึงคือตอนนั้นกูแบบเพิ่งออกมาจากร้านขายยาเดินมากับแม่แล้วเขามองกูอย่างเงี้ยเหมือนแบบพอเขาอยู่ใกล้แล้วเขาเห็นใช่ปะเขาก็มองอย่างเงี้ย เป็นผู้ชายซึ่งเป็นครั้งแรกที่กูรู้สึกว่ากูไม่ปลอดภัยกับการฟรีนิป <laughs> แต่ว่าคือโอเค เราเข้าใจว่ามันเป็นของใหม่บ้านเราฟรีนิปถูกปะ
อืมอืม
อืม
แล้วมันก็ไม่แปลกที่คนจะสายตาไปมองคือเราห้ามตาไปมองไม่ได้เว้ยมึงแต่สิ่งหนึ่งที่เราห้ามได้คือความคิด เราจะเห็นคนที่แสดงทัศนคติในแบบในเน็ตว่าเอ้ยแบบ
อืม
โหโชว์หัวนมนี่อยากโดนเย็ดเหรอกูแบบไม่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 ได้อยาก
กูเกลียดว่ะ
กู ไม่มีอะไรบอกไปกูไม่ได้ใส่เสื้อว่าอยากโดนเย็ดเลยไม่ไม่กูแค่กูแค่ไม่ใส่เสื้อในไงโครงมันรัดตัวไง
กูเกลียด
มึงเคยถอดเสื้อในแล้วเป็นรอยโครงไหมเคยถามเมียมึงไหมว่าเป็นเป็นอะไรโค้งๆอยู่ใต้นมนี่คืออะไร
เอออีเหี้ย
เป็นรอยเหล็กเลยอะมึงผู้ชายแบบมีโค้ง
มึงจริงแน่นก็คือแน่นจริงไม่แน่นก็คือกลวงกูก็เลยอะยังไง
เออมัน
รู้เลยนะรู้ขนาดเลยนะไม่แน่นก็คือกลวงคือยังไง
คือเราแบบเรารู้สึกว่าโอเคทำให้ฟรีนิปมันเป็น มันคือสิทธิส่วนบุคคลด้วยแล้วก็อยากทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาคืออะตามันเผลอไปมองได้เพราะว่าแบบมันอยู่ในระดับสายตาไม่ว่าการอยู่ๆเสื้อยืดเหมือนที่กูบอกอยู่ๆเสื้อยืดแล้วมีปุ่มโผล่ออกมามันก็ดูแปลกก็ไม่ว่าแต่ว่าคือมันก็แค่แบบอืมอืมก็เสื้อคือตอนกูอยู่อเมริกาอยู่มาสามกับสี่เดือนใช่ปะกูเห็นคนแบบฟรีนิปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จนกูแบบเอือมอ่ะจนกูก็ดูนิปตัวเองดีกว่าเออรู้สึกคนอื่นเอามาชนกูกูก็รู้สึกเฉยมากอะมึงเรื่องแรกคือเรื่องจิ๋มเลือดออกเนาะก็ก็ก็ให้มันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม เออ
ฟรีนิปก็
อืม
ให้มันเป็นเรื่องธรรมดามาเรื่องขนดีกว่าสาวๆกับขนมีขนทุกที่ขนลับขนแจ้ง
กูไม่ค่อยกูไม่ค่อยเสียเงินกับการกำจัดขนเพราะว่าโกนเอง
กูจะเป็นคนที่
กูก็ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยใช่ไหมกูเป็นคนที่เสียเยอะมากเสียแบบ
ไม่ค่อย
จุกูแรคือกูเป็นคนที่แบบถ้าเอา เอ สี่ มาวัดนะมึงแบบว่าเป็นสีขาวๆเงี้ยขนกูยาวบางทีแบบว่าเคยยาวสุดสี่เซนอะขนแขนอะ
อยากรู้ว่าทำไมทุกคนถึงกำจัดขนกัน
อย่างฉันฉันเลือกกำจัดจุกุแร้กับอยากจีมิเพราะรู้สึกว่า
อืม
ฉันเอาได้ง่ายเลยของฉันอะติดภาพความสวยงามตามโฆษณาที่แบบเวลา
อืม
ลดค่ะหรือโบกรถแล้วแบบไม่มีไม่มีอะไรเลยมันดูแบบดู
อืมอืม
อืม
ขาววิ้งชิงดวงกับจิมินี่คือเราชอบใส่บิกินี่ตอนแรกเริ่มจากการเออเริ่มจากแว็กแบบบิกินี่ใช่ไหมตอนหลังคืออยากให้มันหมดไปเลยเพราะมันรู้สึกพอเคยทำให้มันหมดไปแล้วรู้สึกว่าน้องกลับมาสะอาดแบบสะอาดสะอาดมากอะไรอย่าง
อ่ะนี่กูเป็นเหมือนนุ่ม
อืม
มัน
เงี้ย
ตัดชื้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
สบาย
ใช่ใช่
อ่ะอย่างกูกูอย่างบ้านกูใช่ไหมจะมีคนที่ไปอยู่อเมริกาหมายถึงว่ามีญาติที่ไปแบบอยู่ทางฝั่งตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคอยบอกกูตลอดตั้งแต่เด็กว่าแบบเฮ้ยยูถ้าไปอยู่ที่นู่นยูมีขนไม่ว่าจะขนแขนขนขาไม่มีใครคุยกับยูเลยนะหรือว่าเพื่อนยูก็จะพูดว่าไปโกนมาก่อนค่อยมาคุยกันคือสมัยนู้นนะว่าแบบหลายสิบปีที่แล้วเลยอ่ะกูไม่รู้ว่าสมัยนี้เป็นยังไงนะแต่เหมือนกูอ่ะโดนฝังมาแบบนั้นตลอดเว้ยมันเลยแบบทำให้กูโกนตั้งแต่เด็กๆโกนขนขาตั้งแต่เด็กๆแล้วเคยโกนขนแขนด้วยทีนึงเออแล้วทีเนี้ยพอมันโกนแล้วมันเหมือนกับว่า
อืม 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 อืม
มันต้องโกนไปเรื่อยๆอ่ะมึงเข้าใจไหมพอโกนแล้วพอพอไม่ได้ทำอะไรกับมันอ่ะมันจะแข็งขึ้น
อืมใช่
แข็งขึ้นแล้วขึ้นมาอีกมันจะยาวกว่าเดิมเท่ากับว่ากูต้องโกนมันไปตลอดอ่ะมึงโกนมันไปตลอดจริงๆเออด้วยสื่อด้วยด้วยอะไรทุกอย่างมันฝังมาตั้งแต่เด็กอ่ะมึงมันเลยทำให้กูแบบ
อืม
พอกูมาตรัสรู้ตอนโตว่ามันเป็นสิทธิ์ของร่างกายใครก็ได้อ่ะมันก็ไม่สามารถแก้ของกูได้แล้วอ่ะเพราะว่ามัน
อืม
อืม
เหมือนมันแบบมันเป็นสิ่งที่ต้องทำไปเรื่อยๆแล้วอ่ะเออแล้วกูก็ชอบใส่บิกินี่กูก็เลยโกนบิกินี่แว็กตรงนั้นไปด้วยเออ
อืมอืมอืม
อืม
แล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่ากูอะ feel free กูอะรู้สึกสบาย
อืม
มันอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวกูแต่กูอะไม่รู้สึกว่ารังเกียจคนที่มีขนหรือว่ารังเกียจคนที่แบบไม่ได้โกนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เอออันนี้คือเหตุผลที่กูโกน
อืมอืม
ของกูขนขาก็เหมือนอีขินเลยพอมันได้โกนแล้วมึงมันแข็งขึ้นแล้วมันยาวขึ้นจริงๆมันเป็นอะไรไม่รู้แล้วแบบ พอกูไม่โกนมันมันกลายเป็นแคคตัสแล้วอะมึงมันเป็นแบบว่า มันเป็นหนามแคคตัสแล้วอะ คือกูต้องโกน
เห็นภาพ
กูนึกถึงการ์ตูนเรื่องแลงโก้เลยอ่ะ
จนถึงทุกวันเนี้ย มึงกูวันเว้นวันกูวันเว้นวันเลยโกนขนขาส่วนหลอยหมุยอ่ะกูตัดเอากูทริมเพราะว่ากูชอบให้มันมีไม่รู้ทำไมแต่ว่า
โอ้โห คือ
แต่ว่ามีให้สั้นเพราะว่าแม่แม่กูเนี่ยแหละเป็นคนสอนให้ตัดเพราะว่าประจำเดือนนี่แหละ เวลาเป็นประจำเดือนแบบมึงเข้าใจความเลือดมันข้นมันเหนียวติดกับขนมึงแบบนึกออกใช่ไหมทำความสะอาดยากอะไรอย่างเงี้ยเออกูก็เลยตัดแบบว่า
อืม อืม
ไม่ถึงกับ skinhead เบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรก็ยังก็ยังมีความเป็นทรงอยู่เป็นรองทรง
ลองทรงเงี้ย
ลองทรงสูง
เป็นรองทรงอยู่
ลองทรงลองทรง
แต่ว่าเออเออแต่ว่าก็ก็คำนึงเรื่องความสะอาดถ้าตรงนั้นนะเพราะกูเป็นคนยังไม่กล้าใส่บิกินี่
อ่า
กูเอง
อ่า
เออแต่ว่าขนจักแร้กูก็ ถอนด้วยโกนด้วยอะไรเงี้ยกูกูเสพติดการถอนเพราะกูชอบความแบบดึงดึงดึงอันนี้โรคจิตส่วนตัวอืมแต่ว่า ก็ก็ใส่เสื้อแขนกุดด้วยอะไรเงี้ยมั่นใจกว่าอืม
อืม
ก็นั่นแหละเหมือนคล้ายๆกับทุกคนนะเพราะว่ามันทำมาตั้งแต่เด็กแล้วอะที่เราเห็นว่าอุ๊ย
ปัง เออ
เราเป็นผู้หญิงอะเรามีขนไม่ได้เราก็โกนเราก็อะไรแบบเนี้ยเหมือนเราเห็นสื่อเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยแปลว่ามีขนผู้หญิงแปลว่าเราไม่สวยหรอ
อืม อืมอืม
เราก็ทำมาจนจนมันทำมาเรื่อยๆจนมันอันนั่นแหละขนขนแข็งขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยเหมือนกับ ไม่ค่อยได้โกนขนขาหรืออะไรเท่าไหร่
อืมอืมอืม
เออเพราะรู้สึกว่าเออก็ขี้เกียจก็คือช่างช่างมันไปค่อยๆปล่อยปล่อยมันไปอะไรประมาณนี้ภาษีผู้หญิงมันก็คืออย่างที่เราคุยกันไปเนาะว่ามีทั้งแบบว่า
อืมอืมอืม
เออผ้าอนามัยชุดชั้นในหรือว่ามันจะเป็นขนก็ตามถามว่าเรื่องขนกับภาษียังไง ไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตหรือเปล่าว่าใบมีดโกนอะของผู้หญิงอะแพงกว่าของผู้ชาย อันนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะเออแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันที่ขึ้นมาแบบว่าเป็นแบบสปาเป็นแบบว่ามีอันมีแบบว่าเจลใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
อืม
ซึ่งมันแพงกว่าของผู้ชายมากๆตรงจุดเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องจ่าย
อืม
แต่ถามว่าเรามันมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะที่ผู้หญิงจ่ายไปโดยที่เราอ่ะก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากสังคมสั่งให้เราทำอย่างเช่นเครื่องสำอางหรือว่าการที่
อืมอืม
เอ่อผู้หญิงซื้อเสื้อผ้ามากกว่าผู้ชายหรือว่าทำไมผู้หญิงต้องประทินผิวมากกว่าผู้ชาย
อืม
อืม
ทำไมผู้หญิงต้องดูแลผม อะไรอย่างเงี้ยคือการที่สังคมอ่ะบอกว่าผู้หญิงจำเป็นจะต้องสวยถ้าผู้หญิงไม่สวยคือผู้หญิงที่ไม่มีค่า อืมคือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่สวยอ่ะคุณก็จะถูกมองข้าม หรือถ้า
อืม
หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ไม่สวยคุณก็จะไม่ได้รับสปอตไลท์คุณก็จะโดนสังคมบอกว่าทำไมคุณถึงไม่เป็นเหมือนคนนั้นล่ะทำไมเป็นผู้หญิงถึงเป็นผู้หญิงทำไมถึงมีสิว
อืม
ทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่องปกติที่ทำไมผู้หญิงถึงมีสิวไม่ได้ล่ะ
อืม
ทำไมคุณไม่พูดคำพูดเหล่านี้กับผู้ชายบ้างเพราะว่าความสังคมที่ เราก็ต้องกลับมาเรื่องที่มันเหมือนมันเป็นเรื่องของชายเป็นใหญ่เนาะ
อืมอืมอืม
อืม
ที่กดให้ผู้หญิงอ่ะมีหน้าที่แค่คำว่าสวย
อืม
อืมมันเหมือนเป็นหน้าที่เราไปแล้วแต่ตอนนี้สังคมเราก้าวผ่านพัฒนามาไกลแล้วอะที่ผู้หญิงกับผู้ชายอะมีฟังก์ชันเดียวกันเนาะผ
อืม
ู้ หญิงกับผู้ชายไม่ได้แตกต่างอะไรกันแล้ว
อืมอืม
ซึ่ง ถ้าไอการที่เรามาพูดเรื่องนี้เราไม่ได้อยากให้ เอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นผู้หญิงไม่ต้องแต่งหน้าไหมผู้หญิงไม่ต้องแต่งตัวผู้หญิงไม่จำเป็นต้องสวยแล้ว เราว่ามันไม่ใช่เราว่ามันเหมือนกับคือเราเติบโตมากับประวัติศาสตร์ที่มันเป็นมาแบบเนี้ยและความสวยอ่ะมันคือการที่ให้พลังกับผู้หญิงถูกปะ
อืม
เออ
อืม
ใครอยากสวยสวยได้เลยแต่คุณก็ต้องเข้าใจในคนที่ไม่ได้อยากจะแต่งตัว
อืม
ไม่ได้อยากจะเป็นไปตามสิ่งที่สังคมอยากให้เป็นอันเนี้ยเออ
อืม
มันก็เป็นเรื่องนี้ที่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงเราโดนกดทับกันมาโดยตลอดเนาะแล้วก็
อืมอืม
พวกเราทุกคนก็อยากเอาพูดออกมาให้มันเป็นเรื่องปกติ อืม
อืมอืม
ทั้ง ประจำเดือน ชุดชั้นในแล้วก็ขนเนี่ยมันเป็น สิ่งธรรมชาติของ
อืมอืมอืม
เพศหญิงอะเพศสภาพผู้หญิงทั้งหมดเลยอะสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็สิ่งที่เราจัดการได้แต่ว่าแบบ
อืม
ทำไมเราถึงต้องมาตั้งคำถามมันมีความ suffer อยู่จริงๆในการใช้ชีวิตในสังคม ทุกวันนี้เลยก็ได้แต่หวังว่าสังคมจะแบบเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น
อืมอืม อืมมองมันว่าเป็นเรื่องปกติ
พอเข้าใจก็
อืม
เออ ทุกคนที่แบบ ไม่เอาเพศอะไรนะแบบทุกคนเลยอ่ะแบบว่ามีหนทางในการอยู่ร่วมกับสิ่งต่างๆได้ได้อย่างเข้าใจอีกนั่นแหละ เออหัวนมไหมขนไหมอะไรก็ตาม
อืม
สุดซึ้งกูก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำอยากพูดอะไรก็พูดทุกคนมีสิทธิ์จะพูดและทุกคนมี
อืม
อืม
สิทธิ์จะทำและทุกคนมีสิทธิ์จะไม่เห็นด้วยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใดๆก็ตาม
อืม
แต่เราแค่พูดออกมาเราแค่แสดงความเห็นเราไม่ได้ต้องการสร้างลัทธิให้
อืม
อืม
ใครมาเชื่อแบบเราหรือให้ใครต้องทำแบบเราไม่ได้ต้องการสร้างลัทธิให้ยึดโยงทุกอย่างเกี่ยวกับเราสิ่งที่เราคิดมันดีที่สุดเรา
อืม
อืม
ก็ไม่ได้คิดแบบแบบว่าเราจะถูกที่สุดทั้งหมดเราก็ไม่ได้เป็นเอ็กซ์เพรสในทุกๆเรื่องเราเองก็แค่
อืม
มีคำถามตรงนี้เลยสงสัยเลยพูดออกมาเลยแสดงความเห็นออกมาเผื่อว่ามีใครจะมาดีเบตได้หรือว่ามีใครที่เห็นต่างแล้วพูดในอีกแง่มุมนึงก็รับฟังเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราไม่พูดกันเลยทั้งหมดถ้าไม่มีใครพูดกันเลยทั้งหมดจะไม่มีใครรู้เลยว่าเรื่องนี้ปกติหรือไม่ปกติผิดหรือถูกยังไงฉะนั้นมันก็ต้องเริ่มจากการที่ตัวเองอะพูดไม่เข้าใจอะไรก็พูดสงสัยอะไรก็ถามอยากพูดอะไรออกมาก็พูดเท่านั้นเองทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องปกติทุกอย่างมัน มันปกติทั้งหมดแต่พวกมึงกดทับด้วยอะไรบางอย่างด้วยวัฒนธรรมอะไรบางอย่างให้มันเป็นเรื่องไม่ปกติแค่นั้นเอง
อืม